สวัสดีครับพ่อแม่น้องครับวันนี้คำลอง พาพี่พาน้องวันนี้มาเล่นของสมด้วยพี่น้องเด้อ บักขามป้อมครับผมครับบักขามป้อมใส่กับแจ่วพริกผงนะครับพี่น้องครับนี่ โอ้ เห็นแจ่วแล้ว เป็นไอเพพี่น้องครับมามามาครับว่าตอนนี้ราคาพี่โอครับลองเบิ่งเป็นทรงไหน บักขามป้อมนะครับ หน่วยมันสิบ่ใหญ่พี่น้องเป็นบักขามป้อมมัน ธรรมศาสตร์นะพี่น้องเนาะโอ้ธรรมศาสตร์มันแหละครับแต่ว่าเป็นบักขามป้อมที่บ่ได้ เป็นมะขามป้อมปลาพี่น้องครับ นะหน่วยบ้านนี้ครับเห็นอันนี้ย้วย แยกบ้านวัดไงพี่น้องครับนอนอยู่ไงดีพี่น้องมาไปนะโอ้ตัวลาครับพี่โอครับ ลอง ใส่ อ๋อของแก้ว แม่นครับพี่น้อง
<laughs> แค่มาดูพ่อเอสเฉย
สวัสดีครับยัง สวัสดีครับความครับ น้องฟิวพี่น้องพอตะเลิกเรียน โอ้ คักพี่น้อง ขันดองเฮ้ยแซ่บ
พ่อเอสกินอะไร
มะขามป้อมลูกกินไหมครับ
มะขามป้อมไหน
ก็นี่ไง
มะขามป้อมเลย มะขามป้อมเลย
มะขามป้อมไม่เฉยนี่
มะขามป้อมที่หนูชอบกินเหรอ
ครับ
เปรี้ยวไหม เปรี้ยวเหรอ เดี๋ยวหนูกลับไปหาเธอกันนะ
ครับผม มะขามป้อมที่เพิ่นมากินก็คืออันนั้นเด้อพี่น้องเด้อ ตอนมันไอครับ ยาอมแก้ไอไอหยังก่อน เนี่ยตามมะขามป้อมนะพี่น้องครับ กินอันนั้นเพิ่นบ้านมะขามป้อมที่หนูเคยกินบ่ซะ <laughs> อยู่ใส่มีงานนะพี่น้องเนาะมันเนาะ มีเสียงเครื่องเสียงงานอยู่วัดครับ กฐินพี่น้องกฐิน เป็นสามัคคี เสาร์อาทิตย์นี้ครับ มาพี่น้องมาครับบ่ต้องลาครับพี่โอพี่น้อง
มาพักก่อน
ข้าวสอดเสือลุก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 เลยครับ
เพิ่งเก็บมาจากต้นเลยนะ ต้นนี้อยู่ไฮ่มันครับ บักขามป้อมนี่ แนวกินแล้วห้ามกินน้ำเลย มันสิแซ่บ จะออกหวานๆ แต่ว่าก็ โอ้ รุนแรงพี่น้อง รุนแรงกันเด้อครับเด้อ <laughs> เอา อันนี้ในสิบ่ใหญ่ปานใดครับ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดดองบ่ ให้แช่อิ่มขึ้นเนาะ ปอกกันปอกดองเนี่ยพี่น้องเนาะ ครับ ลองดองมือหน่อยเด้อ โอ้ บ่ไหวพี่น้องครับ <laughs> เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ เอคำลองกับพาพี่น้องมาลองซิมบักขามป้อมพี่น้องครับ บักขามป้อม เก็บมาแต่ไฮ่ครับ เป็นบักขามป้อมป่าเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามครับ คันเด้อถูกใจก็ฝากพี่ฝากน้อง ซอยกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เอสคำลองนะครับเด้อครับ มื้อนี้เดี๋ยวขออนุญาตพี่น้อง เทิงเผ็ดเทิงแสบท้อง <laughs> เนาะ เหี่ยสั่นออกแล้วครับ เอาพี่น้องครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้านะครับเด้อ คลิปนี้ก็ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสู่สุขคนที่เก่านะครับ สวัสดีครับผม